เพื่อนๆเรามาทำตัวหนอนกันนะคะ เพื่อนๆดึง นี่ค่ะสีเส้นนี้ให้อ้อมตะกร้าก่อนนะคะแล้วค่อยมาทำตัวหนอน เริ่มเลยจ้า อันนี้สีเส้นนะคะเพื่อนยกขึ้น พันเลยจ้าเพื่อนๆ เอามุมตะกร้านะคะเพื่อนๆมุมตะกร้าที่เราจะเริ่มตัวหนอนกัน ตัวหนอนเดินไป ก็จะมีของเขาสีเส้นพอดีเลยจ้า สามแล้ว สี่แล้วจ้าแล้วก็เอา ตัวสี่ยกขึ้น ตัวที่เราพันแล้ว ยกลง แล้วก็ถัก ทำเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สี่ ยกขึ้น ที่เราพันแล้วก็เอาลงจ้าทำเหมือนเดิม สี่เส้น ยกขึ้น ที่เราพันแล้วก็เอาลงทำเหมือนเดิมจ้า อีกเส้นหนึ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะ ตัวหนอนเดินไป เดี๋ยวจะลงตัวหนอน รอบนี้นะคะ ตัวหนอนเดินมาสุดทาง เดี๋ยวจะลงให้อีกคลิปนึงค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป